ต่างหูห่วงทองตัดลายค่ะ ห่วงนี้จะเป็นห่วงไซส์กลางๆนะคะ มาในราคาเพียง สามพันหกร้อย บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดสามสี่ กรัม ทองเป็นทองแท้ค่ะ เป็นทองแท้ๆเลยนะคะ ยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เน้นย้ำเลยค่ะ ทองแท้ไม่รับเปลี่ยนไม่รับคืนแต่รับประกันว่าแท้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 นะคะ เดี๋ยวให้ดูใบยิงเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใบยิงเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ เอ ยู ก็คือทอง เจ็ดสิบสี่จุดห้าเก้า นะคะ เจ็ดสิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใหม่มาก ใหม่มากคุณดูห่วงอะกลมกลิกอยู่เลยนะ กลมกิ๊กอยู่เลย ใหม่มากนะคะ ไซส์อยู่ที่ไซส์ไหนเดี๋ยวเราวัดค่ะ เราวัดกันดู อันนี้เหรียญสองบาท ห่วงก็คือไซส์เหรียญสองบาทนะคะ อ่า ท่านใดชอบทักได้เลย สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ใหม่กริบ ต่างหูใบโพตัดลายนะคะ ชิ้นนี้น่าจะเป็นของเด็กนะ ใหม่กริบเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่เคยใช้งานค่ะ เดี๋ยวจะให้สังเกตที่ห่วงนะคะ ชิ้นนี้เก้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง กรัมทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ หกสิบแปดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมาเรามาดูห่วงนะคะ ห่วงค่ะ เห็นไหมใหม่กริบเลยค่ะ เขาก็ดึงห่วงตรงนี้ออกนะ ไม่อยากดึงนะ เดี๋ยวอยากให้คุณได้ไปแบบใหม่ๆกริบๆเลยนะคะ ห่วง อันนี้จะห่วงเล็กๆนะ น่าจะเป็นต่างหูของเด็กๆนะคะ อ่า แต่ดูอีกข้างหนึ่งค่ะ ห่วงเล็กๆนะคะ มีคุณลูกค้าอยากได้ต่างหูทองอยู่นะ ทักมาถามอยู่ ตอนนี้หาได้แล้วมีหลายแบบเลยนะคะ คุณย่า คุณย่าลองดูนะคะ ไม่เอ่ยชื่อนะว่าคุณย่าชื่ออะไร แต่ว่าจำได้ว่าคุณย่าทักมาถามอยู่นะคะ ถ้าชอบก็ทักได้เลยค่ะ คู่ไหนก็ได้เลือกเลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานหายากนะคะ ท่านใดที่ชอบงานมงคลนพเก้าค่ะ อย่าพลาดเลยนะ หายากค่ะ คุณใส่ติดข้อมือได้ด้วย ชิ้นนี้กำไลนพเก้า สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็ยิงเปอร์เซ็นต์ทองมาได้ที่ เจ็ดสิบสามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักดีค่ะ สิบจุดเก้าสี่ กรัม เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณหนึ่งตังนะคะ สิบสี่ เม็ดรวมเป็น สิบสี่ ตัง แต่ว่ามองด้วยตาเนี่ยน่าจะเกินหนึ่งตังนะ ประมาณตังนิดๆนะคะ แต่ตีว่าหนึ่งตังค่ะ และก็เพชรสวยด้วยน้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด วงในวัดจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนี้ ห้าจุดห้า เซนนะ ลองใส่กับข้อมือนาแล้วนะคะ ก็จะตึงๆ เพราะข้อมือนา สิบเจ็ด ถ้าคนที่ สิบเจ็ด ใส่ได้แต่จะตึงเวลาเราบิดบิดข้อมือหมุนข้อมือแบบนี้จะจะจะแน่นๆนิดๆ แต่ก็ถ้าเกิดสวยๆเลยไม่เกิน สิบหกจุดห้า เซน ไม่เกิน สิบหกจุดห้า เซน น้อยกว่า สิบหกจุดห้า เซน ก็คือใส่ได้ คุณเห็นไหมคะ ตาแมว สวย พลอยสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูไปทีละเม็ด ทีละเม็ด ทีละเม็ด แล้วก็ลองลองดู พลอยกับเพชรด้วยนะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้ ชอบตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงตัวตัวกำไลเนี่ยจะไม่เป็นท้องปลิง ถ้าเป็นท้องปลิงเนี่ย ขี้ฝุ่นหรือแป้งอะไรแบบนี้เข้าไปติดได้ง่ายนะคะ แบบนี้ปิดไปเลยดีกว่าเป็นหลอดนะคะ แล้วก็ double lock ค่ะ double lock หนวดกุ้งแน่นเลยนะ แน่นกิ๊บเลยอะนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบสาม สามส่วนนะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สามส่วน อยู่บนข้อมืออยู่ประมาณนี้ ดูดีมาก ดูดีมาก เชียร์มากๆ เพราะว่าหายากมากๆเลยสั่ง สั่งลงไว้นานแล้วเพิ่งจะได้นะคะ สั่งสร้อยข้อมือด้วย แต่วันนี้ได้กำไลมากำไลก็ดีค่ะ พ้องเสียงกับคำว่ากำไรนะคะ น่ารักสวยค่ะ เมื่อกี้กำไลลืมให้ดูอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท้ธรรมชาติทั้งหมด natural หมดเลยนะคะ ในพลอยในเพชรของเซตนี้ แท้ธรรมชาติทั้งหมด สวยงามและอยากให้คุณครอบครองไว้จริงๆค่ะ งานมงคลทั้งนั้นเลย ต่างหูนพเก้าค่ะ เข้าเซตกันนะคะ เข้าเซตกันกับกำไลแล้วก็จะมีจี้ด้วย ถ้าหากวันนี้คุณต้องการจัดเซตโดยที่ไม่ต้องต่อจิ๊กซอว์นะคะ ไม่ต้องมาทีละชิ้นทีละชิ้นอยู่นะ มาเป็นเซตเลยลองพิจารณานะคะ วันนี้มีกำไลต่างหูแล้วก็จี้ค่ะ ต่างหูคู่นี้ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ น้ำหนักชั่งรวม แปดจุดสามสี่ กรัมค่ะ แล้วก็ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ แปดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แป๊บหนึ่งขอดู แปดสิบ แปดสิบสาม ค่ะ แปดสิบสามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวนะคะ ส่วนแป้นยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ แปดสิบสองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ประดับไปด้วยเพชรแท้เหลี่ยมเกสร สิบแปด เม็ด ตกแล้วโดยประมาณ สี่สิบ ตังค์ ถ้าเกิดหารกันแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สอง ตังค์นิดๆนะคะ น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด ต่อมาเรามาซูมดูความสวยกันใกล้ๆ โอ้ เมื่อกี้ลืมให้ดูกำไลด้วยนะว่ามีใบเซอร์นะคะ ทุกอย่างเป็นแท้ธรรมชาติหมดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเราค่อยย้อนไปเนาะ อันนี้เราดูต่างหูกันก่อนนะคะ หนึ่งจุดสอง เซนไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เบอะบะกำลังดีค่ะและก็วัดความยาวความกว้าง หนึ่งจุดสาม ต่อมาเรามาดูค่ะแป้นนะคะ แป้นสวยด้วย แป้นสวยแล้วก็แป้น แป้นใหญ่ด้วยนะคะ สวยใหญ่เลยนี่ค่ะ ใหญ่นะ อันนี้ใหญ่นะ แล้วก็แกะลายสวยงามค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อมาเรามาดูพลอยมาดูเพชรนะคะ สวยงานดีมาก งานดีมากๆนะคะ งานดีมากอยากให้ท่านที่ชื่นชอบชิ้นงานนพเก้านะคะ พิจารณาดูได้เลยค่ะ เป็นเซตยิ่งดีนะคะ แป้นใหญ่ดีด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นี่สวยสวยสวยเลยแล้วก็หายาก อันนี้พลอย ดูค่ะ ดูแป้นนะคะ อืม นี่ค่ะ แป้นใหญ่ แป้นใหญ่แบบนี้ ทำให้ใบหูที่ ตกนะคะ ช่วยได้นิดหน่อยนะ มี มีส่วนช่วยได้ทำให้หูหูแบบว่าตั้งขึ้นได้หน่อยนะคะ หนึ่งจุดสอง เซน และต่อมาเรามาดูใบนะคะ เรามาดูใบนี้เลย ใบ เซอร์ เป็นธรรมชาติหมดเลย natural นะคะ นี่ค่ะ เพชรแท้ธรรมชาติ cat eye ซีคลอน อะไรต่างๆเนี่ย แท้หมด ธรรมชาติ แท้ธรรมชาติหมด อ่า ท่านใดชอบงานแบบนี้ทักได้เลยหายากค่ะ จี้ชิ้นนี้เคย present ไปแล้วนะคะ ยังรอเจ้าของใหม่อยู่ แล้ววันนี้ได้ทั้งทั้งแบบกำไลแล้วก็ต่างหูมา เพราะฉะนั้นนะก็เลยหยิบชิ้นนี้มาเผื่อให้คุณพิจารณานะคะ ชิ้นนี้จี้นพเก้าเพชรเขาใหญ่โตค่ะ ตรงกลางเม็ดละ ยี่สิบแปด ตังเลยทีเดียวนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท เรือนทองเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักดีด้วย เก้าจุดเจ็ดห้า กรัมค่ะ ชิ้นนี้คือเจ้าของเขากล้าทุ่มนะคะ ทุ่มเงินทุ่มทองทุ่มเพชรเข้าไปเลย สาดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นไม่เล็กด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่ดีค่ะ แต่ไม่ใหญ่เบอะบะนะ ใหญ่แบบกำลังดูดีนะคะ ชิ้นนี้เพชรแท้นะคะ เหลี่ยมเกสรตรงกลาง เม็ดละประมาณ ยี่สิบแปด ตังค์หนึ่งเม็ด เม็ดละประมาณ เจ็ด ตังค์ครึ่ง แปด เม็ดนะคะ ที่ล้อมบริวารอยู่รวมเป็น หกสิบ ตังค์ แล้วก็เม็ดละประมาณ สองจุดห้า ตังค์ แปด เม็ด รวมแล้วโดยประมาณ ยี่สิบ ตังค์ ทั้งหมดนี้โดยประมาณก็คือ หนึ่ง กะรัต หนึ่งจุดศูนย์แปด ตังค์นะคะ หนึ่ง กะรัต ศูนย์จุดแปด ตังค์ หนึ่ง กะรัต แปด ตังค์นั่นเอง ต่อมาเราเทียบกับเหรียญนะคะ อันนี้คือเหรียญสิบ เหรียญสิบ อ่ะ หันหลัง เนี่ยค่ะ อยู่ไซส์ประมาณเหรียญสิบ ไม่รวมห่วง ไม่รวมห่วงนะคะ ต่อมาเรามาซูมดูพลอยดูเพชรค่ะ สวยมาก ดู Cat Eyes นะคะ เห็นไหม เม็ดนี้ ดีงาม พลอย ทับทิม สีหวาน สวย มรกตสีสวย คืองานสวยงานเป๊ะนะคะ ท่านใดที่ต้องการได้เป็นเซตเป็นชุดนะคะ วันนี้ ลองพิจารณาดูค่ะ ลองพิจารณาดู ไม่ต้องต่อจิ๊กซอว์แล้ววันนี้มาครบเซตนะคะ มาครบเซตมาเป็นชุด อ่า แต่ท่านใดอยากจะเก็บทีละชิ้นเรามีอยู่แล้วก็ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ค่ะ อ่า นี่เลยเข้ากันเป๊ะ น่ารักสวยทรงคุณค่า แล้วดูดีมากๆใส่ได้กับหลายๆชุดนะคะ งานทรงคุณค่างานนพเก้าค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ